บุหรี่แล้วปล่อยอาจจะปลิวเข้ามา
รถแก๊สรถอะไรไหม้หรือเปล่า
แต่นู้นนะผมดูบุหรี่แต่มุมที่
เออ
แล้วตรงนั้น
โยนบุหรี่ไปเลย
ไม่มีครับ
ตัวเองเลยดู
หรือตัวเองอ่ะ
ตัวเองไงดูด
แล้วที่เจ๊ที่เขาขับรถมาเขาเห็นเขารีบมาลาก
โดนลวกกันเนี่ย โดนลวกตอนไหนตอน
ตอนผมลุกทีแรกเลยครับ
เฮ้ยมันไหม้ถังน้ำมันจะติดแล้ววะ
ถังมันไหม้ไปหมดเลย
ไงยังไหม้เลยผมภาวนาเห็นไหมเออสายไฟสายไฟ
ไม่ผ่านไม่ดีครับไม่ได้ช็อต
แค่คนรับจ้าง
ยังไม่ได้คืนเลยสักเจ้าโทรไปเขาก็บอกว่าอยู่ร้านทองกำลังรอเงินอยู่
ไอ้ป่ะ รู้ดิ
ไม่รู้ครับ
เออเก๋ไผ่มาไม่ใช่เหรอ?